มาต่อกันที่ episode ที่ 3 นะคะของ Krama 2025 ชื่อตอนที่ 3 เนี่ยชื่อว่าคนไม่ชอบธรรมนะคะ ในตอนที่ 3 เนี่ยเริ่มมาที่แจยองนะคะเขาก็ตีหน้าเศร้ากับตำรวจนะคะ ในขณะที่ชี้ศพบิดาเนี่ยแต่ว่าตำรวจแบ็คเนี่ยก็รู้นะคะว่าสิ่งที่แจยองทำเนี่ยแกล้งร้อง แกล้งเศร้า เขาสงสัยในตัวแจยองนะคะ แต่ว่าพอไปสำรวจพยานทุกอย่างเนี่ยพยานที่ร้านอาหาร พยานที่ร้านคาราโอเกะเนี่ยทุกคนก็ยืนยันนะคะว่าแจยองมาอยู่ที่นี่จริง ๆ ส่วนทางฝั่งของแจยองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไปเบิกเงินประกันชีวิตของพ่อนะคะ แต่ว่ากว่าที่เขาจะได้พบหัวหน้าที่เป็นคนที่จะเป็นคนอนุมัติประกันของเขาเนี่ยต้องรอยาวนานถึง3ชั่วโมงเลย ซึ่งพอเขาเข้าไปพบเนี่ยปรากฏว่าคนคนนั้นก็คือคนที่ขับรถชนพ่อของเขาในตอนแรกนั่นเองค่ะ แจยองช็อกค่ะ คนดูก็ช็อก ตัวเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอผลสอบสวนก่อนนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุจริง แจยองโกรธมากนะคะสบถด่าเจ้าหน้าที่แบบด้วยคำรุนแรงเลยนะคะ แต่ว่าตัวเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณมาต่อว่าผมด้วยถ้อยคำหยาบคายแบบนี้ไม่ได้นะ ผมอยู่ในจุดที่จะช่วยคุณได้เงินประกัน แล้วเขาก็อยากจะช่วยคนที่ทำตัวดีกับเขาเท่านั้น แจยองก็เลยต้องฝืนขอโทษที่เคยแบล็กเมลเขาไปด้วยค่ะ แต่สุดท้ายก็ได้แค่คำพูดกำกวมนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งกลับแล้วกัน แจยองเดินออกมาหน้าธนาคารนะคะ ตอนนี้เขาเหลือเวลาอีกแค่ 16 วันในการใช้หนี้ค่ะ ในส่วนของพี่เบิ้มนะคะแจยองพยายามหลบหน้าหลบตาเขาสุดๆเลย ไม่กลับบ้านไม่ไปที่ทำงานนะคะ สุดท้ายพี่เบิ้มมาหาแจยองที่งานศพค่ะ ทั้งคู่ลงมาคุยกันนะคะ แจยองก็บอกว่าเนี่ยพี่เบิ้มทำให้เรื่องราวมันยุ่งยากนะ เอาศพไปไว้บนเขาทำไมเราบอกว่าให้ทำทุกอย่างให้มันเป็นอุบัติเหตุ พี่เบิ้มก็เลยอธิบายบอกว่าก็เขาชนไปแล้วพ่อของแกไม่ตาย พอฉันลงไปดูเขาเห็นหน้าฉัน ฉันก็ต้องเอาเขาไปฝังสิ จะทิ้งเขาไว้ในซอยเขาโดนส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วตัวฉันจะโดนจับอย่างนั้นเหรอ พี่เบิ้มย้ำนะคะ บอกว่าข้อตกลงก็คือข้อตกลงนะ และเขาก็ต้องการเงิน แจยองพยายามจะข่มขู่นะคะ แล้วก็ทำร้ายพี่เบิ้ม แต่ว่าก็ถูกผลักล้มค่ะ พี่เบิ้มมีคลิปเสียงนะคะ บอกว่าถ้าแกไม่เอาเงินมาให้ฉันคลิปนี้ถึงมือตำรวจแน่ แจยองก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ซึ่งในขณะนั้นตำรวจแบ็กก็แอบดูอยู่ห่างๆด้วยนะคะ เขาตามพี่เบิ้มไปถึงแคมป์ที่พี่เบิ้มอยู่นะ เป็นโกดังรถเก่าๆนะคะ แล้วก็แอบเข้าไปในรถบ้านเพื่อขโมยคลิปเสียง ลุ้นมากตอนนี้นะคะ เกือบจะรอดแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าถูกจับได้ค่ะ แล้วพี่เบิ้มเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าตำรวจแบ็กเนี่ยเป็นคนของแจยองก็เลยฆ่าเขาทิ้งค่ะ แต่สุดท้ายแล้วพอมาดูกระเป๋าตังค์นะคะเรารู้ว่าเนี่ยเป็นตำรวจก็ช็อกเลยค่ะ แถมมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้หมดเลยนะคะ การฆ่าตำรวจของพี่เบิ้มครั้งนี้เนี่ยเขารีบโทรหาแจยองนะคะ แล้วก็บอกว่าให้เอาเงินมาให้ฉันวันพรุ่งนี้ ไม่งั้นฉันจะฆ่าแกทิ้งเพราะพี่เบิ้มเนี่ยรู้แล้วนะคะว่าไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวตำรวจจะต้องรู้ว่าเพื่อนตำรวจหายไปแล้วก็ต้องตามเจอนะคะ แล้วเขาจะถูกออกหมายจับ เขาต้องการที่จะกลับจีนในวันพรุ่งนี้ค่ะ แจยองหัวเสียนะคะ เขาไม่รู้จะหาเงินจากไหนแล้วค่ะ 150 ล้านวอนนะ ก็วางแผนที่จะฆ่าพี่เบิ้มแทนค่ะ ภาพตัดกลับมาที่หมอซังฮุนแล้วก็ไอตัวพยานนะคะ ต่อจาก episode ที่2เนี่ยไอตัวพยานมันขอเงินเพิ่มอีก 30 ล้านวอนนะคะ หมอแบบโกรธมากนะ โดนข่มขู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยอมค่ะ โดยครั้งนี้ไม่ได้โอนให้ทันทีนะคะ ก็จะขอเวลา 1 สัปดาห์ค่ะ พอไอ้ตัวพยานมันเดินออกไปเนี่ย แล้วไปทำตัวตีสนิทกับพยาบาลของหมอใช่ไหม หมอก็ยิ่งโกรธเข้าไปอีกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หมอก็ไปรับรถจากอู่ซ่อมค่ะ ช่างก็บอกว่าอุบัติเหตุหนักมากเลยนะครับเนี่ย หมอก็บอกว่าเขาเนี่ยขับรถชนกวาง ช่างก็บอกอ้าว แล้วทำไมรอยมันไปอยู่ที่กระจกหน้ารถแทนที่จะเป็นกันชนล่ะ หมอเริ่มแบบเอ๊ะ เริ่มแปลกๆนะคะ เขารีบวิ่งไปที่ศูนย์ขยะค่ะ ของคอนโดเขามั้ง แล้วก็ไปรื้อขยะทั้งหมดค่ะ ปรากฏว่าไอ้ SD card ที่เขาถอดมาจากรถในตอนแรกอะ มันถูกทิ้งไปพร้อมกับเสื้อใช่ไหม เขาก็ไปเอา SD card กลับมาค่ะ พอเขามา play คลิปดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่าศพของดงชิกพ่อของแจยองเนี่ยไม่ได้ถูกเขาชนนะคะ ตกมาจากสะพานลอยด้านบน เขาช็อกเลยค่ะ แล้วก็ play คลิปไปดูนะคะ ปรากฏว่ากล้องมันก็จับให้เห็นตัวพยานด้วยค่ะ คือเป็นคนที่เอาศพพ่อของแจยองมาโยนทิ้งใส่รถเขา แล้วก็ทำทุกอย่างเรียกเงินเก็บเงินจากเขาเนี่ย ทุกอย่างเป็นแผนของไอ้ตัวพยานหมดเลยค่ะ ซังฮุนตกใจนะคะ รีบโทรหายูจองแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมด บอกว่าเนี่ยถ้าเขาไปรับสารภาพโทษเนี่ยก็โดนข้อหาเมาแล้วขับ จ่ายค่าปรับแล้วก็จบ เขาเป็นหมอยังไงก็มีน้ำหนักคำพูดมากกว่าไอ้ตัวพยานอยู่แล้ว ขอแค่ยูจองเนี่ยไปช่วยเป็นพยานให้หน่อยได้ไหมไอ้ตัวแฟนสาวก็โอเค เดี๋ยวจะไปช่วยคุณหมอค่ะ พอมาเจอกันเนี่ยหมอก็ไปขึ้นรถของตัวยูจองนะคะ แล้วก็เอาคลิปให้กับยูจองดูค่ะ ยูจองก็บอกว่าไล่ตัวผู้ชายที่เป็นพยานเนี่ยจะรู้ได้ยังไง ว่าพวกเราไปที่ภูเขาแห่งนี้ แล้วเราจะออกจากโรงแรมเวลานี้ คือต้องเล็งเวลาอย่างแม่นอะหมอซังฮุนไม่เข้าใจนะคะ ไอตัวแฟนสาวยูจองก็เริ่มระบายความอัดอั้นในใจนะคะ บอกว่าหมอเป็นคนที่น่ารำคาญมาก ทำตัวเนิร์ด แถมยังปากเหม็นอีก แล้วดูสาวสวยแบบเธอเนี่ยจะคบใครก็ได้นะคะ อ๋อ ก็คือเฉลยว่าไอตัวยูจองกับไอตัวพยานอ่ะมันร่วมมือกันค่ะ โอ้โห เป็น 18 มงกุฎ ซังฮุนโกรธมากนะคะ พยายามจะบีบคอยูจอง แต่ตัวพยานก็โผล่มาพอดีแล้วก็โปะยาสลบเขาค่ะ แล้วยูจองกับตัวพยานนะคะ คู่รักนักต้มตุ๋นเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะกลับมาที่คูเวค่ะ เพื่อกบดาน แล้วก็พาหมอเนี่ยมาที่ตึกร้างใน episode ที่ 1 ที่เกิดไฟไหม้ไง เพื่อที่จะมาฝังศพหมอค่ะ ทั้งคู่ลงไปช่วยกันขุดหลุมเพื่อที่จะฝังหมอนะคะ แต่ว่าในขณะนั้นหมอซังฮุนก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ ตอนแรกเขาอยากจะหนีนะคะ แต่ว่าพอเห็นยูจองหัวเราะเนี่ย เขากลับขับรถชนเธอจนเธอตายค่ะ ไอตัวพยานโกรธจัดนะคะ จะเข้ามาทำร้ายซังฮุน แต่ว่าซังฮุนพยายามจะขอโทษ บอกว่าที่ทำไปเขาแค่ใจร้อน ต้องการเงินใช่ไหม30 ล้านวอน เดี๋ยวเขาไปหามาให้ ตัวพยานก็บอกว่าเอาเงินมาตอนนี้เลยโอนมาเลย แต่ว่าหมอไม่มีเงินแล้วนะคะ เงินหมดบัญชีแล้ว สุดท้ายไอตัวพยานก็ฆ่าเขาทิ้งค่ะ เอาพลั่วนะคะ ไปแบบแทงท้องจนแบบเลือดทะลักออกปากน่ากลัวมาก ซึ่งการกระทำทุกการกระทำของพยานเนี่ยไอตัวผู้หญิงผู้ชายที่คอยตามถ่ายรูปหมอซังฮุนเนี่ยถ่ายเก็บเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดนะคะ หลักฐานชิ้นสำคัญ ภาพตัดไป flashback ของยูจองนะคะ สมัยเป็นมัธยม เธอเฝ้าดูอีจูยอง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนจะ popular มากกว่าเธอนะคะ ยูจองก็แบบเหม็นหน้าผู้หญิงแบบเหม็นหน้ากัน คิดว่าจูยองเนี่ยแกล้งทำตัวใสๆซื่อๆแต่จริงๆแล้วก็อ่อยผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย แล้วที่สำคัญเลยคือมาแย่งขึ้นปกนิตยสารโรงเรียนแทนเธอค่ะ เพื่อแก้แค้นนะคะ ยูจองแกล้งจัดนัดบอดให้กับจูยองค่ะ ก่อนที่จะจับเธอไปทิ้งไว้กับผู้ชาย3คนที่อาคารร้าง เพื่อที่จะให้ผู้ชายพวกนั้นข่มขืนจูยองค่ะ โอ้โห เลวมาก ในปัจจุบันนะคะ จูยองโตแล้วสะดุ้งขึ้นมาจากฝันร้าย เธอคือคุณหมอใน episode ที่1นั่นเองค่ะ คุณหมอกับยูจองเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนนะคะ แต่ว่าเส้นเรื่องของสองคนนี้จะไม่ได้บรรจบกันนะคะ แต่มันเกี่ยวข้องกันอะก็น่าสนใจเนาะ ใน episode ที่3เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตำรวจเข้ามาเริ่มมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการตามสืบคดี แต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าตัวพยานเนี่ยไปเอาศพพ่อของแจยองมาจากไหน แล้วใครที่เป็นคนจ้างนักสืบ2คนให้มาตามถ่ายรูปหมอสังหุน น่าสนใจเดี๋ยวเรามาต่อกันใน episode ที่4นะคะ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ด้วย ขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ที่สมัครสมาชิกเพื่อมารับชมคอนเทนต์ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。